ก็สวัสดีนะครับทุกท่าน วันนี้พบกับผมนะครับ KaoGamer กับเกม Grand Theft Auto ไฟว์ นะครับในโหมดออนไลน์นะครับ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง INTERACYION MENU นะครับ ถ้าใน พี ซี จะต้องกด M นะครับ แต่ถ้าใน PlayStation จะกด Touchpad ค้างนะครับ โอเค ตอนนี้เราเข้ามาใน INTERACYION MENU ก็คือเหมือนกับว่าเป็นเมนูสำหรับไว้ เหมือนกับคลังของเราแหละว่าง่ายๆคลังของเราแล้วก็สามารถเลือกนู่นเลือกนี่ได้นะครับ โอเค ภาษาอังกฤษเดี๋ยวแปลไว้ให้ใน description แล้วกันนะ ถ้ามันไม่ถูกยังไงก็เดี๋ยวรอนะครับ รอ รอเดี๋ยวผมจะมานั่งเขียนให้แล้วกันนะ โอเค อันแรกก็เป็น Quick จี พี เอส นะครับ ก็คือว่าง่ายๆคือการเดินทางอย่างรวดเร็วนะ โดย จี พี เอส อ่าแล้วก็เลือกได้เลยว่าจะไปที่ไหนนะครับ Personal Vehicle นะครับ ก็อันนี้ก็หมายถึงรถเรานะครับ อันนี้เป็น Tower ของเรานะครับ เป็นตึก นี่ Ammunition ก็เป็นร้านขายปืนนะครับ เอ ที เอ็ม ก็เป็นตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ จะไปให้ใกล้ที่สุดนะครับ Barber Shop นี้พวกนี้ก็ผมไม่ต้องอธิบายกันแล้วว่าว่า ก็น่าจะรู้กันอยู่ภาษาอังกฤษมันไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ส่วน Inventory นี่ก็หมายถึงว่าคลังนะครับ ภาษาอังกฤษน่าจะหมายถึงคำว่าคลังนะครับ คลังทุกๆอย่างเราเข้าไปดู อันที่หนึ่งนะครับ มันจะเป็น Cash นะครับ Cash นี่เราสามารถแบ่งให้เพื่อนได้ต่อเมื่อนะครับ ต่อเมื่อมีเงินหล่น หรือไปชิงใครเข้ามานะครับ อย่างสมมุติว่าผมไปปล้นร้านสะดวกซื้ออย่างเงี้ยนะครับ แล้วได้ตังค์มาเราต้องการแชร์ให้เพื่อนเรากดเข้ามาในนี้นะครับ <coughs> ทำไว้นะ Inventory cash นะครับ แปลว่าเงิน แล้วก็ไปที่ share cash for from last job นะครับ เนี่ย อันเนี้ย อันนี้นะครับ แต่ว่ามันจะไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้เท่าไหร่ ไม่ได้น้อย มันจะได้น้อยนะครับ ว่าไงคือได้น้อยมากเลย โอเค ต่อไปก็คือ accessory accessory ก็คือหมายถึงว่าเครื่องแต่งกายนะครับ เครื่องแต่งกายอย่างเช่น พวกเกียร์ เกียร์ก็คืออุปกรณ์ อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับหัวนะครับ นี่มีพวกหน้ากาก rebreather rebreather นี่ก็คือเอ่อเหมือนกับว่าเป็นออกซิเจน ออกซิเจนนะครับ ออกซิเจน ออกซิเจน นี่เป็น Night Vision นะครับ Night Vision จะเปิดยังไงก็ช่วยสังเกตดูนะครับ อ่ามองตามผมนะ ช่วยสังเกตด้วยข้างล่างนะครับ มันจะมีเขียนบอกอยู่ ไม่ต้องถามนะครับ เพราะว่าเห็นคนถามหลายคนแล้วนะครับ ช่วยดูและสังเกตให้เรียบร้อยนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนนะ เพราะว่ามันมันไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่หรอกครับ อ่า ต่อไปก็เป็นพวกเนี่ยหูบลูทูธนะครับ อันนี้เป็น outfit นะ outfit อ่าหนึ่งสองสามสี่นี่นะครับ นี่คือ outfit เราสามารถอ่าแต่งได้หมดทุกอันนะครับ เราสามารถจะแต่งยังไงอ่ะ เดี๋ยวนี้ผมค่อยบอกอีกทีหนึ่งนะ ว่าเอา outfit outfit ทำยังไง save outfit ทำยังไงนะครับ ต่อไปเป็น glass นะครับ glass ก็คือแว่นตาภาษาอังกฤษง่ายๆ แว่นตาครับ เราไปซื้อแว่นตามาเราสามารถเลือกได้เลยว่าใส่อะไรดี นี่ใส่อันนี้ก็ได้เนี่ย แว่นดำเหลืองนี้นะครับ อ่ะแล้ว hat ล่ะ hat คืออะไร hat คือหมวกนะครับ ภาษาอังกฤษคงบางคนก็คงจะรู้กันดีนะ พูดผิดอย่างไรก็ขออภัยนะครับ อ่านี่ก็เป็น hat เป็นหมวกนะครับ เอาไปหาซื้อเอาได้ตามร้านขายเสื้อนะครับ ต่อไปเป็น mask นะครับ mask ก็คืออย่าง Mask Rider นี่ก็คือ มนุษย์อ่าไรเดอร์ก็คืออะไรวะ เดี๋ยว ว่าง่ายคือยอดมนุษย์หน้ากากอะประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นมาร์คธรรมดาคือหน้ากากนะครับ หน้ากากเราก็สามารถใส่ได้เลยนะ ใส่เลยเลยครับผม นี่ก็ใส่ไปแล้วเห็นไหมหน้ากาก Call of Duty มีอันนู้นอันนี้นะครับ ก็สามารถใส่ได้เลยนะ โอเค ต่อไปเป็น helmet หลายคนสงสัยว่าทำไมผมใส่หมวกกันน็อกค้างไว้ไอ้อย่างนี้นะสมมติสมมติว่าใส่หมวกกันน็อกค้างไว้จะออกไง นี่นะ มันจะง่ายๆเลย ก็คือเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เข้าไปเหมือนเดิมแล้วไปที่ accessory เหมือนเดิมนะครับ แล้วไปดูที่ helmet ถ้าอันนี้เป็นอย่างนี้อยู่แล้วเราให้เปลี่ยนเป็น none นะครับ none แต่ถ้าสมมุติว่าเราต้องการเนี่ย จะเซตหมวกอันนี้ให้มันเป็นหมวกที่เราพอเวลาขึ้นรถแล้วมันใส่ตลอด ก็คือเราไปกดนี่นะครับ มันจะมีคำสั่งอยู่ มี back มี set มี next นะครับ เราก็เซตให้มันเป็นอันนี้อ่ะสมมติเป็นเซตเป็นอันนี้ก็กดสี่เหลี่ยมปั๊บ แต่ถ้าเป็น พี ซี นี่ผมไม่รู้ว่าแน่ใจว่ากดอะไรนะ ก็ลองไปดูเอา ต่อไปก็เป็น Auto Show Helmet Auto Show Bike Helmet คือคุณคุณจะโชว์ไหมพอเวลาคุณขึ้นรถนะครับ อ่าถ้ากด off ไปมันจะไม่โชว์นะครับ อันนี้เป็น none ไปก่อนนะเป็น none สมมติเป็น none อย่างนี้นะอย่างนี้พอเวลามันขึ้นรถไปมันก็จะไม่โชว์นะครับ แต่ถ้าเราเปิดไว้มันก็จะโชว์ อ่ะต่อไปเป็น Auto Show Aircraft Helmet ก็คือนักไอหมวกหมวกที่สำหรับไว้นักบินนะครับสำหรับนักบิน หมวกนักบินนะหมวกนักบินจะโชว์หรือไม่โชว์นะครับ กด on off ได้ อ่ะอันนี้ก็มีอยู่แค่นี้นะครับ โอเคเราไปอันต่อไปกันหน่อยมี body armor นะครับ body armor คือชุดเกราะนะครับชุดเกราะเราสามารถซื้อเอาได้ตามร้านขายปืนนะครับ โอเคเราเข้าไปดูกันก่อนอ่ะสมมติอันเนี้ยคือสิ่งที่เราซื้อได้นะครับ ก็จะมีจำนวนบอกอยู่ไอ้พวกนี้ซื้อไม่ได้แล้ว เพราะว่าซื้ออันนี้เต็มไปแล้วนะครับ ต่อไปมันจะมีคำว่า show armor นะครับ อ่ะถ้าหมดเห็นไหมโชว์ครับโชว์นี่คือการโชว์ไว้นะอยากใส่สีดำก็ใส่สีดำไป อันนี้ถ้าถ้าสมมติเรากดออกมันก็อยู่อย่างนี้นะครับ คือไม่ได้กันอะไรเลย คือมันเป็นแค่โชว์เฉยๆนะครับ โอเคอ่ะถ้าสมมุติเราไม่โชว์มัน นี่ แต่ถ้าสมมุติเราใส่ auto show นะครับ คือเราเก็บ เก็บไอ้นั่นได้แล้วอะ อย่างเก็บเกราะได้แล้วใช่ไหมใส่เข้าไปปุ๊บ มันก็จะโชว์เลยนะครับ แต่ถ้าเราไม่ auto show ก็คือเราปิดไป มันก็จะเป็นเสื้ออย่างนี้ พอเวลาเราใส่เกราะ สมมติว่าใส่เกราะให้ดูก่อน อ่ะ เห็นไหมครับ มันจะไม่โชว์ แต่ดูที่ที่แผนที่นะครับ อ่า เกราะจะขึ้นนะครับผม โอเค อันนี้ก็ผ่านไปละ ต่อไปเป็น parachute parachute ก็คือร่มชูชีพนะครับ ร่มชูชีพ เราจะต้องการเปิดมันไหม ถ้าต้องการเปิดมันก็จะมีร่มชูชีพมาข้างหลังนะครับ แต่ถ้าไม่เอาไม่เอาก็คือกดออกไป อันนี้เป็น smoke นะครับ smoke สมมติเราต้องการกดอะไรก็เนี่ย เอาเลย เต็มที่ สีมีหมดทุกสีนะครับ แล้วก็ bag คือไอ้ไอ้ร่มชูชีพเนี่ยมันจะมี มันจะมีสีอยู่นะครับ ที่เราซื้อมานะ นี่นะครับ ก็จะเป็นตามนี้นะ ผมใส่สีดำไป แล้วก็ primary primary ก็คือ เหมือนกับว่าเป็นเอ่อพอเวลากางร่มชูชีพใช่ไหมครับ ไอ้ข้างข้างบนร่มชูชีพอ่ะมันจะเป็นสีอะไรอย่าง rainbow อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นสีรุ้งนะครับ อย่าง red ก็จะเป็นสีแดงไปเลยนะครับ อ่ะ และนี้เป็น receive receiver เรียอะไรอะไร reserve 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 นะครับ ก็คือเหมือนกับว่าเป็นร่มชูชีพสำรองนะครับร่มชูชีพสำรองสมมุติว่าเราซื้อร่มชูชีพมาสองอันอย่างเงี้ยร่มชูชีพอันแรกไม่กาง สมมติว่ากางไปแล้วก็ได้อ่ะกางไปแล้วแล้วมันร่มมันหาย เสร็จแล้วเราก็กดร่มอีกอันหนึ่งมาได้นะครับ โอเค ร่มเรื่องร่มก็จบไปแล้วนะ ต่อไปคำว่า snack นะครับ snack ก็คืออาหารที่เรากิน ไอ้ข้างบนเนี้ยนะครับ มันจะมีรู้สึกจะมีขายอยู่แค่ eco อะไรเนี่ย eco chooser นะครับ chaser chaser นะ ถ้าพูดผิดยังไงก็ต้องขออภัยนะครับ พวกนี้สามารถกินได้หมดยกเว้นอันนี้นะครับ smoke นี่ก็คือการดูดบุหรี่จะทำให้เลือดเราลดนะครับแต่ถ้าสมมติเราจะ drop เราก็กดสามเหลี่ยม มันจะโยนทิ้งนะครับ นี่นี่โยนทิ้งไว้นี่เห็นป่ะ แล้วก็อ่านี่พอเวลาเราจะกินทำยังไงเวลากินมันมีอยู่สองแบบนะครับ คือถ้าอย่างเงี้ยมันจะช้านะครับพอเวลาเลือดหมด แต่ถ้าไปปีนกำแพงเสร็จปุ๊บเราสามารถกดรัวๆได้เลยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมครับมันจะสามารถเพิ่มจำนวนได้ตลอดเลย ไอ้ firework นี่ก็คือ จะไม่มีนะครับ จะไม่มี จะไม่มี จะมีเฉพาะเทศกาลนะครับ อันนี้ก็ขอไม่พูดไว้แล้วกัน เพราะว่ามันไม่มีนะครับ ก็เลยพูดไม่ได้ มันจะมีช่วงเทศกาลนะครับ อย่างอ่า ต่อไปนะครับ in the INTERACYION MENU ก็คือ daily object นะครับ daily object daily object คืออะไร เป็นเหมือนกับว่าเป็น quest เป็น quest ได้ไง เป็น quest นะครับอ่าอย่างสมมุติว่าเราเนี่ยมี quest มาให้เราทำอย่างเงี้ย ถ้าเราทำได้ครบก็จะได้โบนัส หรือไม่กระตังนะครับ Challenge a Play at Armstrong นะครับ ก็คือเราต้องไปงัดข้อนะ อันนี้เป็น complete flight school lesson นะครับ คือการเรียนเรียนการขับเครื่องบิน ส่วนอันนี้คืออะไรไม่รู้เหมือนกัน เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวกับ capture นี่แหละนะครับ โอเค ต่อไปก็เป็น impromptu impromptu นะครับ impromptu impromptu ก็คือการสร้างเส้นทางในการแข่งรถ เส้นทางง่ายๆนะครับสำหรับไว้สร้างกันใน free mode นะครับ เราสามารถสร้างได้เลยนะ อันนี้ invite for player นะครับ อ่า เราสามารถ set waypoint ได้เลยว่าจะไปที่ไหน อย่างไปกอล์ฟ ไปเทนนิส ไป lake ไป mountain ไป airport นะครับ แล้วก็ลงตังกันได้เลย แล้วก็กด start อย่างแรกเราก็ต้องไปนี่ก่อน invite invite นะครับ invite อ่า ตอนนี้ มันก็ไม่มีคนเข้ามาเพราะว่าไม่ได้ตั้งไอ้นี่ไว้นะครับ และนี่ก็จะเป็น list นะครับสำหรับ player ที่เข้ามาใหม่ เข้ามาในการแข่งของเรานะครับ ว่ามีใครแข่งบ้าง เราสามารถเอารถไปอะไรไปแข่งก็ได้นะครับ อันนี้คือการแข่งกันใน free mode นะครับ โอเค อันนี้จบไปแล้วนะ จบไปแล้วนะ improv impromptu นะครับ นี่คือการแข่งขัน การแข่งขันแบบระยะระยะใกล้ๆ หรือไม่ก็แบบยังไงอะการแข่งขันแบบรวดเร็วอะนะประมาณเนี้ยนะครับ ต่อไปก็ action action ก็คือการทำท่าทางต่างๆนะครับ อย่างเช่น the bird อย่างเงี้ย the bird ก็คือการให้นิ้วกลางคนอื่นเขานะครับ โอเค ถ้าสมมติเรากดสองครั้ง มันก็จะขึ้นอีกอย่างนึงนะครับ อ่า ต่อไปก็อันนี้จบแล้วนะ นี่จบแล้วนะ action นี่คือจบแล้วครับ เป็นท่าทางนะครับ ส่วน play mood เนี่ยครับ play mood ก็คืออ่าอารมณ์ อารมณ์ของตัวละครนะครับ ว่าจะดุ จะยิ้ม จะบึ้ง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ ตาเหลือกๆเลยนะ นี่ ตาเบะๆนี่ยิ้มครับยิ้ม happy อ่า สามารถปรับได้นะครับ โอเค ผมปรับเป็นอันนี้แล้วกันนะ อันนี้เป็นอันนี้แล้วกัน อืม นี่ happy happy หน่อย ส่วนอันนี้เป็น walk style walk style คือการเดินนะครับ การเดินนะเดี๋ยวผมจะไปไกลให้ดู การเดินอันนี้เป็น normal นะ ถ้าเราเดินเป็น funny funny ก็คือการเดินแบบออกเก๊ๆหน่อยตุ๊ดๆหน่อยนะครับ เดินแบบคนเป็นสังคังครับ อ่า ต่อไปก็เป็น gangster gangster ก็จะเดินอีกอย่างนี่อย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับ นี่คือการเป็น walk style นะครับ ท่าทางการเดินมาไงท่าทางการเดิน แล้วก็คืออันนี้เป็น enable passive mode นะครับ enable passive mode ไว้ทำอะไร ไว้สำหรับ เราต้องการทำอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ให้เพื่อนเรายิงนะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลยใน passive mode นะครับ นี่นะ กดเข้าไปปุ๊บ passive mode นะครับ เมื่อเรากดไปเสร็จปุ๊บ สิ่งที่เราจะทำไม่ได้คือการเรียกอาวุธ เราจะไม่สามารถทำได้นะครับ มันจะบอกว่า the weapon will is disabled with passive mode in action นะครับ มันก็จะไม่สามารถทำอะไรได้นะครับ บอกว่าวงกลมอาวุธของคุณทำการปิดไว้ในโหมด passive mode ต้องปลด passive mode ของคุณก่อนอะไรประมาณนี้นะครับถึงจะทำได้อะต่อไปเราปลด passive mode ก่อนแล้วกันอะปลด passive mode disable passive mode นะครับ อ่านะครับ เราก็สามารถเรียกอ่าต้องรอต้องรอเวลาครับต้องรอเวลาแป๊บหนึ่งอ่าโอเคแล้วก็เปิด passive mode ได้นะแล้วก็เราก็สามารถเรียกอาวุธได้เหมือนเดิมนะครับไม่มีปัญหานะครับ โอเค อ่ะ ต่อไป ต่อไปใน INTERACTION MENU มีอะไรอีก มีอะไรอีกก็คือ Highlight Player Highlight Player ไว้ทำอะไร คือเราต้องการแบบหมายหัวตัวนี้ไว้หรือไม่ก็จะไปหาเพื่อนคนนี้ เราสามารถ อ่ะ เราดูซิว่าเพื่อนคนไหนบ้าง อย่างแค่นี้นะครับ เราก็กด on เข้าไป หรือไม่ก็ตัวเราก็ได้ ตัวเรา on ไว้ ตัวเราก็จะกระพริบนะครับในแผนที่นะครับ ถ้าเรา off ไว้มันก็จะไม่กระพริบนะครับ ก็ประมาณนี้ในการ Highlight Player นะ ต่อไปก็ Request Personal Vehicle นะครับ ก็ไว้ทำอะไร เดี๋ยวผมจะทำให้ดู อันนี้มันยังเป็นจางๆอยู่ใช่ไหมครับ ยังทำยังไม่สามารถทำอะไรได้นะ เรา เดี๋ยวเราลองขี่รถไปนะครับ ขี่รถไป ขี่รถไปไกลๆก่อน รถผมอยู่นี่นะ รถผมอยู่นี่นะ ประมาณนี้นะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราขับรถไปไกลๆก่อน ไปไกลๆเลยไปไกลสุดโต่งเลย อ่ะ เราไปร้าน อ่า อะไรดี ไปไกลๆก่อน อ่ะ สมมุติว่าอยู่ตรงถังตรงถังนั่นก็แล้วกันนะ ตรงถังนั่นก็แล้วกัน อ่า สมมติเราอยู่ตรงนี้นะครับ รถเราอยู่ไกลมากเลย เราขี้เกียจกลับไปเอา เราทำยังไง เราเปิด INTERACTION MENU เข้าไปที่ Request Personal Vehicle นะครับ ตอนนี้มันไม่ มันไม่เป็นสีเทาแล้วนะ เดี๋ยวเราเรียกมานะครับ ปั๊บกดเข้าไป มันจะบอกว่า delivery in progress รอสักครู่ เดี๋ยวผมจะมาส่งนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะ ต่อไปเรากด O ออกก่อน เดี๋ยวเราดูนะครับว่ารถมันจะมาจริงหรือเปล่า อ่ะ เห็นไหมครับ รถมาละ นี่เห็นไหมเซนโตโน่ก็จะมาจอดที่นี่เหมือนเดิม เห็นไหมครับ อันนี้คือเป็นการเรียกรถที่อยู่ในระยะไกลนะครับ อ่า โอเคถ้าสมมติ อ่า อันนี้ นี่นะครับ อันนี้คือ คือแบบว่า ถ้าสมมุติว่าเราอยู่ในรถกันสี่คนนะครับ เรากด empty personal vehicle ก็คือ เรากดไปเสร็จปุ๊บ ทุกคนสี่คนนั้นนะจะหายไปทันทีทันใดนะครับ คือออกจากรถเองโดยอัตโนมัตินะครับ โอเค ต่อไปคือ vehicle access นะครับ vehicle access ก็คือ คุณเอ่อเกี่ยวกับรถคือเกี่ยวกับเกี่ยวกับรถ มาเกี่ยวกับการล็อกรถด้วยไงนั่นแหละ อย่าง everyone คือ เอ่อการที่เราให้คนอื่นขึ้นได้นะครับ ให้คนอื่นขึ้นได้นะ ส่วนอันนี้เป็น crew crew ก็หมายถึงว่าทีมของเรา ทีมของเราก็คือ จะเป็น crew เดียวกันน่ะต้องเป็น crew เดียวกันเท่านั้นนะครับ ถึงจะเข้าได้ ถ้าอันนี้เป็น friend friend ก็คือเพื่อนเราสามารถเข้าไปได้ นะครับ ส่วนนี้เป็น crew and friend ก็คือ ทั้งกลุ่มเราและก็เพื่อนของเราสามารถขึ้นรถคันนี้ได้นะครับ
Luckily, I have a good base, Dan, right?
เอานะครับ ก็ต่อไปก็เป็น no one no one ก็คืออะไร no one ก็คือเราต้องขับคนเดียว ห้ามคนอื่นเด็ดขาดอะไรประมาณนี้ ส่วน passenger นี่ผมยังไม่รู้นะว่ามันแปลว่าอะไร เดี๋ยวผมขอเปิด Google แป๊บหนึ่งนะครับ เราจะเปิดให้สดๆเดี๋ยวนี้แหละ เดี๋ยวเราจะบอกมันว่า passenger อ๋อ แปลว่าผู้โดยสารครับ passenger แปลว่าผู้โดยสาร นะครับ ก็เหมือนกับว่าเรา เราไปรับ เราไปรับ เราไปรับใครสักคนนะเป็นผู้โดยสาร อ่า โอเค อ่า ต่อไป เรามาเกี่ยวกับ voice chat กันบ้าง voice chat ก็คือการ ว่าง่ายคือการพูดอะวันพูดใน P free mode อะว่าจะให้ใครฟังเราได้มั่ง หรือว่าพูดกับใครได้มั่ง นะครับ อันแรกคือ everyone everyone นี่คือ ส่วนรวม ส่วนรวมเลย ส่วนรวมเลยก็คือทุกคนสามารถฟังได้หมด คุยได้หมด ต่อไปเป็น crew crew ก็เหมือนกัน คือเฉพาะกลุ่มเราเพื่อนก็คือไม่ได้ยินเหมือนกันนะครับ ยกเว้นเป็น crew เรานะครับ ต่อไปเป็น friend friend ก็คือเพื่อนของเรานะครับ สามารถได้ยินเพื่อนของเราได้หมดนะครับ ทุกคน แต่ถ้าเป็น crew เดียวกันก็ไม่ได้ยินนะครับ เพราะว่าเขาไม่ใช่ friend ของเรา ถ้าเป็น friend ถึงจะได้ยินนะครับ ต่อไปเป็น crew and friend นี่คือ เพื่อนกับกลุ่มของเราได้ยินหมดเลยนะครับ ต่อไปเป็น no one เราไม่พูดคนเดียวนะครับ <laughs> พูดคนเดียว อ่านะครับ โอเค ผมเป็น no one เหมือนเดิม แล้วก็นี่เป็น spawn spawn location ฝรั่งเคยว่าผมที spawn location นะครับ spawn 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 นะครับ spawn location นั่นคือ เหมือนกับว่าเราออกจากเกมตรงไหน เราจะไปอยู่ตรงไหนตอนเข้าเกม อ่า เอาอย่างนี้แล้วกัน เอาจะอยู่ตรงไหนก่อนเข้าเกมนะครับ เอาง่ายๆเลยง่ายๆเลย อย่างที่หนึ่งที่ผม อ่า ชี้ดูอยู่นี่ก็คือ last location นี่คือถ้าสมมุติว่าผมอยู่ตรงนี้ แล้วผมออกเกมไป แล้วเข้ามาใหม่ ผมก็ได้อยู่ตรงนี้นะครับ ต่อไปเป็น random random ก็คือการสุ่มนะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณออกจากตรงนี้ แล้ว อ่ะ มาเล่นใหม่ คุณก็จะไปเกิดไหนก็ไม่รู้ คุณจะไปเกิดบนเขา คุณจะไปเกิดบนตึก จะไปเกิดตรงไหนมันก็นะครับ มันจะ random ของมันเองนะครับ อ่า ต่อไปเป็น แอร์อย่าง อย่างพวกนี้ อย่างพวกนี้ อย่างพวกนี้เป็นอพาร์ตเมนต์นะครับ เราจะไปเกิดไปที่ไหน อย่างสามอพาร์ตเมนต์เนี่ย เราจะไปเกิดที่ไหนก็ได้นะครับ ตอนเข้ามาแต่ว่ามันจะช้าหน่อย ควรตั้งเป็น last location หรือไม่ก็นะครับ อันนี้เป็น garage นะครับ garage ก็คือที่จอดรถ ที่จอดรถ ควรตั้งเป็น last location จะดีที่สุดนะครับ โอเค ต่อไปก็เป็น player targeting priority นะครับ ก็คือเหมือนกับว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันยังไม่มีโหมด มันยังไม่มีตัวนี้นะครับ ก็คือมันสามารถยิงกันเองได้อะว่าง่ายๆคือมันกดเล็ง มันกดเล็งยิงกันเองอะนะครับ อันนี้เป็น everyone ก็คือเราสามารถยิงใครก็ได้นะครับ ส่วนอันนี้เป็นเอ่อ stranger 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 แปลว่าอะไร เดี๋ยวผมขอเปิดแป๊บนึงนะครับ stranger คนแปลกหน้านะครับ stranger แปลว่าคนแปลกหน้านะครับผม โอเค ต่อไปเป็น attacker นะครับ attacker ก็คือเหมือนกับว่าเป็น เดี๋ยวผมขอแปลไปนิดนึง attacker โอ้จะจะไปก็หมายถึงว่าน่าจะเป็นพวกที่กำลังจะมาสู้กับเราแหละประมาณนี้นะครับ attacker อ่ะ อันนี้ผมขอเปลี่ยนเป็น stranger แล้วกันนะ คนแปลกหน้านะครับ stranger เป็นคนแปลกหน้า อันนี้คืออะไร อันนี้คือ one on one death match time คือคุณไปยิงกันยังไงก็ได้นะครับ ในเวลาเท่าไหร่ ถ้าสมมติว่าคุณตายตรงเนี้ยโดนคนอื่นยิงตรงเนี้ยอ่ะคุณสามารถเรียก death match ได้เลยเรียก death match ขึ้นมาปั๊บขึ้นมาแล้วคุณจะอยู่ใน death match นั้นนะกี่นาที สามสิบ นาที สี่สิบห้า นาที หกสิบ นาทีแล้วแต่นะครับ โอเค ต่อไปคือ อันสุดท้ายเลยของ INTERACYION MENU นะครับ ก็คือการ kill yourself คือฆ่าตัวเองตายก่อนตำรวจมาจับเราอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนี้ อ่าผมจะทำให้ดูก็ได้ อ่าสมมติว่าเราเราตำรวจไล่ล่ามาเรา kill yourself แบบชึบโป้งก็จะยิงตายนะครับ ถ้าสมมติเราไม่มีกระสุน มันจะกินยาแทนนะครับ โอเค อันนี้ก็คือ INTERACYION MENU ได้จบลงแล้วนะครับ ต่อไปก็คือการ Save Outfit นะครับ Save Outfit Save Outfit ต่อไปเป็นการ Save Outfit เดี๋ยวตอนนี้ผมจะกรอไปเลยนะ ไปไวๆเลยโอเค แล้วก็มาถึงร้านขายเสื้อกันแล้วนะครับ ตอนนี้เราทำยังไงกับมันนะครับ มันจะมีให้เลือกอยู่หลายที่นะครับ อย่างอันนี้ อันนี้คือเป็น outfit เลยนะครับ outfit เลยก็คือเป็นเหมือนชุดสำเร็จนะครับ ว่าไงคือชุดสำเร็จ แต่ถ้าเราอยากเปลี่ยนเสื้อ เปลี่ยนกางเกง มาตรงนี้ได้เลย แถวนี้ทั้งหมด แล้วก็ลองดูอ่านดูนะครับ ต้องอ่านด้วยนะ ภาษาอังกฤษมันก็ง่ายๆนะครับ บางตัว ภาษาอังกฤษบางตัวก็ยากเกินไปนะครับ สำหรับเราก็ต้องไปหานะครับ แล้วก็ต้องไม่ไม่ต้องมาดราม่าใส่ผมว่า เอ่อ อ่านผิดอ่านถูกมันก็แล้วแต่นะครับ อ่านผิดได้นะครับ ครั้งหน้าเขาอาจจะอ่านถูกก็ได้ อย่าไปดราม่าเขานะครับ โอเคนะครับ อย่างนี้เป็น top เป็น top ก็คือเสื้อนะครับ top คือเสื้อ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นเฮ้ยใครยิงอะไรวะ ยิงอะไรข้างนอก รู้สึกว่าจะอยู่ข้างนอกแล้วนะเนี่ย อย่างอันนี้นะครับเป็น เป็น top นะครับ เป็น top เหมือนเดิม ขอเปิด Passive Mode ไว้ก่อนนะ อันตราย พวกนี้ไม่ได้ เดี๋ยว Enable Passive Mode ไว้ก่อน เอาละ ตอนนี้เปิด Passive Mode ไว้เรียบร้อยละ มันไม่สามารถทำอะไรเราได้ละ อ่ะ ต่อไปเรามา save outfit กันก่อน อย่างแรกเราก็ถ้ามีมีมีสมมติว่าเราต้องการชุดเลยนะครับ อ่า อย่างสมมติอย่างสมมติว่าเรามี save outfit อยู่แล้วนะครับ เราต้องการแก้ไขอะไรบ้างนี่ นี่ของผมมีหมดแล้วนะ save outfit สมมติว่าเราเราจะเปลี่ยนอันเนี้ย เปลี่ยนอันเนี้ยเนี่ย สมมติอันนี้มันไม่ มันไม่เท่เลย อันนี้เท่กว่าอย่างเงี้ย อันนี้ไม่เท่ใช่ไหม ผมก็จำไว้ outfit ที่สองนะครับ outfit ที่สองนะ โอเค อ่ะ มันสามารถ edit ได้เลยนี่หว่า อ่า เราเอา outfit ที่สอง มันจะเขียนว่า edit outfit นะครับ edit outfit edit outfit แล้วก็สามารถแก้ไขได้ แก้ไขชื่อได้นะครับ ตอนนี้เราแค่แก้แก้ไขชื่อนะ <laughs> แก้ไขชื่อเฉยๆ แต่เรายังไม่สามารถแก้ได้นะครับ โอเค เอาเป็นว่าเรา เราเอาแบบชุด ชุดแบบเอ่อธรรมดาธรรมดาแล้วกัน <coughs> อ่า tuxedo tuxedo อ่า tuxedo แล้วกัน สมมุติว่าผมซื้ออันนี้ นี่ อันนี้นะ แล้วเราจะ save outfit ยังไงนะครับ เรากดที่สี่เหลี่ยม ถ้าเป็นในคอม ควรสังเกตข้างล่างนะครับ สังเกตด้วย สังเกตด้วยข้างล่าง แล้วเราก็มา นี่ save outfit แทนตัวนี้ กดเข้าไปเลย มันบอกว่า are you sure you want to override the A I O U อ๋อ ใช่ ต้องเป็น the outfit in this slot นะครับ มันบอกว่าคุณต้องการเปลี่ยนเสื้อจากสล็อตนี้ใช่ไหม ประมาณนี้นะครับ โอเค เขียนทับไปเลยแล้วกันเป็นบอกว่าสูท สูท S S U ไอ้ S H ดีกว่า อ่า เป็น S H ย่อๆเอาเขียนเขียนเต็มเพราะเขียนไม่ถูก <laughs> อ่าละเนี่ยได้ละ S H นะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะ ข้างนอก นี่คือการ save outfit แบบง่ายๆนะครับ ไม่ยากเลยนะ ส่วนเราจะมาอ่ะใส่ accessory ทีหลังก็ได้ accessory เรามันอย่างมีอะไรอ่ะ มีนาฬิกาอย่างเงี้ยอ่ะมีนาฬิกา มีโกร มีถุงมือ มีถุงมือ ถุงมือ ถุงมือ อ่ะถุงมือ ถุงมือ อย่างเช่นเราจะใส่ถุงมือเท่ๆสักอันหนึ่งอย่างเงี้ย อ่า เป็นนี่ต้องใส่นี่อย่างนี้เลย เห็นไหมครับ นี่ก็จะได้แล้วเห็นป่ะ นี่คือการ save outfit แบบง่ายๆนะครับ บางคนเขาไม่รู้ว่าจะ save outfit ยังไง ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอ่านมันก็อ่านมันก็ดีนะ บางคนก็ไม่อ่านกันเลยอย่าง อ่ะ ผมจะบอกนี่ด้วยละกัน ค่าทำยังไง ก็เคยมีอยู่ในคลิปไปหลายอันแล้ว ไม่เห็นมีใครเข้าไปดูเนี่ย อย่างว่า skill อย่างเงี้ย เออนะครับ ผม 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 ผมบอกตรงๆนะว่า ข้อความพวกเนี้ยมันลองไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปเขียนใน YouTube ว่าไอ้พวกนี้หรอก คือไปแปลภาษาให้ได้ก่อน อย่าง stamina อย่างเงี้ย คือค่าความอึด อ่ะ ค่าความอึด เราก็นึกสิ เราก็นึก เราก็จินตนาการว่าความอึดของเรา ต้องทำอะไรบ้างวะ อย่างไปวิ่ง ไปปั่นจักรยาน อ้าว เลือดลดนี่หว่า ทำไงอ่ะ เราก็ค่อยๆ ค่อยๆไปก่อน เสร็จแล้วก็ไป ไอเนี่ย ค่อยๆไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ จนเลือดแดง แดงใกล้หมด แล้วก็รอ รอแล้วก็ไปนะครับ อย่างค่า shooting อย่างเงี้ย shooting ก็คือการยิงปืน ทำยังไงให้มันได้ อ่ะ ก็การยิงปืนนะครับ การยิงปืนทำอะไรอ่ะ ก็มีแต่ยิงปืน คุณจะให้เอาไม้ไปฟาดเขาหรือ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่างค่า strength อย่างเงี้ย strength ก็คือการค่าความแข็งแกร่ง คุณจะต้องทำยังไงให้แข็งแกร่งอ่ะ คุณก็ไปต่อยชาวบ้านแล้วให้ชาวบ้านเขาต่อยอะไรประมาณเนี้ย <laughs> ประมาณนี้นะครับ อย่างค่า stealth ค่า stealth ก็ทำอะไร ย่องเบา flying ทำอะไร ก็บินผาดโผน flying ก็คือการบิน diving ก็คือการว่ายน้ำ เอ้ยไม่ใช่ได้ ไม่ได้การว่ายน้ำ โทษทีครับ โทษทีครับ driving นี่ก็คือการขับรถนะ การขับรถ ส่วน lung capacity เนี่ยก็คือค่าความจุอากาศของปอดเราอะว่าจุได้แค่ไหนนะครับ อย่างดำน้ำลึกได้แค่ไหนอะไรประมาณเนี้ยเขาเรียก lung capacity นะครับ ก็เราสามารถทำได้ก็คือการดำผุดดำโผล่ในน้ำนะครับ อย่างค่า mental state นี่ก็น่าจะรู้กันอยู่ก็คือค่าความเหี้ยนะครับ ค่าความตุ๊ดๆๆนะครับ <laughs> ค่าความเขาเขาเรียกว่าค่า ถ้าพูดแบบสุภาพสุภาพก็คือค่าความเลวนั่นแหละคือไปฆ่าชาวบ้านเขาฆ่าคนมันจะได้น้อยนะครับ ส่วนค่า user ด้วยกันก็จะมีมีผลเยอะหน่อยนะครับทำยังไงถึงจะหายก็คือ เดี๋ยวมันก็หายเองครับ ไปทำภารกิจโน่นภารกิจนี่เดี๋ยวมันก็หายแล้วนะครับ โอเควันนี้พรุ่งนี้ผมก็ไม่บอกแล้วนะว่าหัดอ่านกันเองบ้างนะครับ ผมก็ทำคลิปมาก็ได้เท่านี้แหละ เพราะว่าบอกก็บอกไม่หมดหรอกครับ ถึงบอกหมดแล้วคุณจะรู้ได้ยังไงอ่ะคุณจะรู้ด้วยตัวเองได้ยังไง ผมต้องการให้ทุกคนรู้ด้วยตนเองนะครับ คืออันนี้เป็นแค่การแนะนำส่วนหนึ่ง คือเราสามารถไปทำเอาเองก็ได้ ไปค้นหาเอาเองก็ได้ อย่างผมเนี่ย ผมเล่นมาทุกอัน เข้าใจไหมครับ ทำไมผมถึงรู้ อ่ะทำไมผมถึงรู้ว่านี่อันนี้มันคืออะไร นี่มันคืออะไรนะครับ ก็เนี่ยนะครับ มันก็ต้องศึกษา ผมไม่ได้ศึกษาอะไรหรอก เพราะว่าผมก็มั่วมาก่อน เพราะว่าเออ อันนี้นะ ประมาณนี้นะ ทำอย่างนี้นะ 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 ทำไมทำไมถึงเขาถึงได้รู้ อ่า ผมก็เข้าไปปุ๊บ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  ลองเข้าไปดูซิว่าอันนี้คืออะไร ครูอะไรเงี้ย อ่า ทำอะไรเนี่ย request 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 เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะเห็นไหม request เนี่ยครับ request เนี่ย อย่างอันเนี้ยก็เป็นครูที่เขา add มาแล้วก็ ผมไม่รับนะครับ เพราะว่าขี้เกียจเข้านะครับผมผมมีมันเยอะแล้ว เหลืออีกสล็อตเดียวก็เต็มแล้ว ไม่อยากรับต่อครับ เยอะเกิน เยอะเกินผมก็ไม่ได้เปลี่ยนครูไปไหนนี่ ก็เปลี่ยนอยู่แค่นี้นะครับ โอเค ก็นะครับ Save Outfit INTERACTION MENU นะครับ ก็ไปนั่งดูกันเอา ไม่เข้าใจก็ศึกษาดูเอานะครับ คือผมนั่งตอบคำถามทุกคนได้หมดหรอกครับ บางทีผมก็จะพักผ่อนอยากทำอย่างอื่นบ้าง ก็ไม่ได้ทำนะครับ บางคนอื่นบ่นว่าทำไมพี่ถึงไม่ทำ ก็ผมจะนั่งตอบคำถามนะครับ แล้วไม่ค่อยว่างอยากจะทำอย่างอื่นบ้าง นู่นนี่นั่นก็มานั่งตอบคำถามอีกแหละนะครับ โอเคนะครับ ก็ผมต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ในเวลา สามสิบ นาที ที่ได้พล่ามกันแทบแย่นะครับ ก็ ก็ฟังๆกันหน่อยนะครับ เพราะว่าจะได้มีความรู้กับเขาบ้างนะ ได้มีความรู้เขาบ้าง นี่ส่องกระจกหน่อยดิ รอเลยทีเดียว อ่า โอเคนะครับ ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ